สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนี้อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้คุณครูนี้จะมาสอนในเรื่อง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่ง เข้าใจความหมายของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวัน ข้อที่สอง รู้จักวิธีการแต่งกายด้วยตนเอง ข้อที่สาม บอกประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ค่ะ เรามารู้จักความหมายของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันก่อนนะคะ ว่าสองอย่างนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เสื้อผ้านะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดีค่ะ ส่วนเครื่องแต่งกายนะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใส่เสื้อผ้าและเครื่องประดับนะคะ อย่างเช่น ถ้าอากาศร้อน นักเรียนควรจะใส่เสื้อแขนสั้น และสวมหมวกเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ ส่วนอากาศหนาว นักเรียนควรจะใส่เสื้อแขนยาว พร้อมกับใส่ถุงเท้า ถุงมือ เพื่อป้องกันความหนาวนะคะ มาดูตัวอย่างเสื้อผ้าที่เราใช้เป็นประจำทุกวัน ได้แก่ เสื้อ กางเกง กระโปรง ชุดนักเรียน ชุดชั้นใน ชุดนอนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่เราใช้เป็นประจำทุกวัน ได้แก่ รองเท้า หมวก เข็มขัด โบ หรือกิ๊บติดผมค่ะ แว่นตา และถุงเท้านะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ประวัติเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันค่ะ ในอดีตมนุษย์ยังไม่รู้จักการทอผ้าและตัดเย็บเสื้อผ้า จึงนำวัสดุต่างๆที่หาได้ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ หนังสัตว์ มาทำเป็นเสื้อผ้านะคะ เพื่อปกปิดร่างกายของตนเอง และนำไม้ กระดูกสัตว์ หรือหินมาใช้ตกแต่งร่างกายแทนเครื่องประดับ ต่อมาจึงมีการทอผ้าและตัดเย็บผ้าเป็น และประดิษฐ์เครื่องประดับมาใช้สวมใส่ในปัจจุบันค่ะ ลักษณะการแต่งกายของเด็กผู้ชายนะคะ จะมีชุดนักเรียน ชุดนอน เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ชุดชั้นใน ชุดกีฬา ถุงเท้าและรองเท้า หมวกและเข็มขัดนะคะ เมื่อเราดูลักษณะการแต่งกายของเด็กผู้ชายแล้ว เรามาดูลักษณะการแต่งกายของเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กผู้หญิงจะประกอบด้วยชุดนักเรียน ชุดนอน ชุดว่ายน้ำ เสื้อแขนสั้นและกระโปรงนะคะ ต่อด้วยชุดชั้นใน และเครื่องประดับต่างๆค่ะ เมื่อเราเรียนรู้ความหมายและลักษณะของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีประโยชน์อย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะว่าประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีไว้เพื่ออะไรค่ะ
การงานอาชีพ
ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีประโยชน์หลายอย่างดังนี้ครับ หนึ่ง ช่วยปกปิดร่างกาย สอง ทำให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่อสภาพอากาศ ทั้งร้อนและหนาวครับ สาม ประดับตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงามครับ และ สี่ เสริมสร้างความมั่นใจและบุคลิกภาพที่ดีแก่ผู้สวมใส่ ทำให้เป็นที่ชื่นชมแก่ผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับฤดูกาล โอกาส และสถานที่ครับ ความรู้เพิ่มเติม การแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูกาลได้แก่ ฤดูร้อนควรสวมเสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้น ฤดูหนาวควรสวมเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาว ส่วนฤดูฝนควรสวมเสื้อกันฝนทับเสื้อผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ
เมื่อเราเรียนความหมาย ลักษณะ ประวัติ และประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ ในชั่วโมงหน้าคุณครูจะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ